ลังเลสงสัย
อิจฉามันจะเกิดความสงสัยไขว้เขว
อยากได้เหมือนเขาอย่างนั้น
ใช่เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปอิจฉาใครไปให้ไปอะไรนะคะ เอาขอให้ชัดๆชัวร์ๆแบบเราเถอะแล้วได้กำไรมันชัวร์กว่า
อืมอืมใช่
นะคะ ถ้าจะเลือกใครเป็นครูเป็นโค้ชเนี่ยอย่างที่คนที่มาเนี่ยหนูมั่นใจว่าเลือกโค้ชแพมแล้วก็ให้ตามโค้ชแพม100%ไปเลยอย่าไปแบบลอกแรกลอกแรกเคยเป็นมาแล้วมันไม่สำเร็จ
แล้วเลือกแล้ว อืม อืม มันวนอ่างงานเหรอลูก
มันวนอ่าง มันวนอ่างมันเสียเวลา
มันเสียเวลาเหมือน
แต่หนูยังดีน้อยที่หนูมาป้าโค้ชแพมมันหนูเลยแบบชุดตัวเองขึ้นมาไว
อืม อ่าชูตัวเองขึ้นมาไว
หนูมีการอู้ว่าตัวเองทุกครั้งเวลาหนูพลาดหนูมีการคุยกับตัวเองตลอด
อ่า อ่า
มันวนอ่างมันไม่สมควรจะเป็นอะไรที่ต้องมาตามคืนเนี่ย
เออ
เลเวลเรามันควรจะไปต่อไปต่อไปต่อแล้วเนี่ย
เออเหมือนเทได้กับแม่แล้วก็ไปเสีย
ไม่เสีย
บ่ตรงเทคนิคแล้วถึงมาเอากลับเอาเงินมาก็เทคนิคแม่มันจะไปยังไงนะ
แม่น ในวันที่ day มันสวย100%มันตรงที่เราควรจะเป็นเลเวลที่ไปต่อ ไม่ใช่มันควรมาเอาคืนวันนั้นเนี่ย
อ่า เออ
มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอะ
อ่า
ได้ด้วยกันเจ็บเจ็บด้วยกัน แต่รับรองมันได้เยอะกว่าเจ็บแน่นอนเพราะหนูก็รวยเพราะเทคนิคนี้
อ่า อ่า
10 ครั้ง8 ครั้งไงก็ชนะ แต่ขอร้องวันที่เราโดนเราต้องยอมให้เป็นอะยอมน้อยๆ
อ่า ก็ยอมรับยอมรับ
สมมติชนะ 40% 50% เวลาโดนก็ต้องน้อยกว่านั้น
อ่า
ใช่
แล้วมันก็ไปต่อได้
มันก็จะไปต่อได้ค่ะ
วันที่พอร์ตย่อตอนนี้ถ้าพอร์ตย่อปุ๊บแบบคิดหนักไหมกลัวไหมกังวลไหมร้องไห้ไหม
ไม่กลัวแล้วนะโค้ชไม่กลัวแล้วเพราะว่าเอาคืนได้
เออ เออเอาคืนได้
เอาคืนได้
และอีกอย่างหนึ่งอ่ะสิ่งที่กี้บอกคือเวลาถ้าท่านถอนอ่ะเวลาแพ้มันจะไม่มายเท่าไหร่เพราะว่าเงินกำไรมันอยู่ในพอร์ตอีกพอร์ตนึง
ใช่ใช่
หรือว่าในบัญชีนึงแล้วก็เออไม่เป็นไรก็เอากำไรเก่ามาเล่นก็แค่นั้นนะฮะ
มันก็คือเงินกำไร
นะคะ ก็แนะนำว่าถ้าตอนนี้ถ้ายังไม่อยากปั้นพอร์ตให้แนะนำว่าให้ได้แล้วถอนก่อน นะคะแล้วมันจะทำให้ท่านแบบสบายในการเทรดเนาะ
ส่วนใหญ่มือใหม่ทั้งหมดเลยแนะนำให้ถอนก่อน
ถอนก่อน
ถอนดีกว่าอย่าเพิ่งปั้น
อย่างปี้เขาได้มา
ถ้าหนูแล้วแต่รับอย่างนี้ได้อีกนะคะ
ปี้เขาได้มา57,000เอ้ย5,700เนาะเหลือ3,000ไว้แล้วถอนใน 27,000ออกมันก็ได้ปีแล้วก็ลองทดสอบ3,000แล้วมันจะไปเรื่อยๆนะ
เจ้า ถอน ก่อน ใช่ถูก
แล้ววันหนึ่งปีหนึ่งมันก็จะได้นักแล้วก็ค่อยเอากำไรมาเล่นเนาะเออเนี่ยมันจะดีหน่อย
1,500ยังได้เป็นล้านนะแม่มันถึงอยู่แล้วที่เฮา
เออนั่น
เอากำไรมาเล่นมันจะสบายใจ
อ่ะ ใช่
เออแล้วก็บวกกับให้เรามีประสบการณ์ให้เรามีความเชี่ยวชาญเนาะว่าจำท่าเทนี้ได้เขาก็เฮ้ยมันจะได้อย่างอะ
อืม
นะฮะอันน่ะมันจะดีแล้วไม่ใช่ว่าเทไปเทมาได้30,000แล้วมาเสี่ยงวันเดียวเนี่ยมันจะหมดไปเลยอ่ะมันใจมันไม่ได้เนาะเราก็ต้องเพราะว่าเรากำลังเรียนรู้อยู่นะเจ้ามันจะไปเจอวันหนึ่งอ่ะซึ่งต้องบอกว่ามันอาจจะต้องมี
ใช่มันจะต้องมีคนเรานะคะเนาะ
เจ้า
แต่ทุกครั้งที่เจอแนะนำให้คุยกับตัวเองคุยหน้ากระจกก็ได้มันเจ็บแหละมันจุกหนูก็จุกหนูก็เจ็บวันที่คัด400,000ในคืนเดียวอะแต่แล้วไงเนี่ย
อ่าฮะ
หนูคิดว่ามันเป็นอาชีพสุดท้ายของหนูไง
อ่าอ่าอ่า
เพราะยังไงถ้าหนูยังทำอาชีพนี้อยู่มันก็ต้องเจอ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นตอนเจอเราคิดยังไงอันนี้สำคัญ
อ่า
เพราะว่าหนูเคยวันที่เอาของแฟนไปขายแล้วมาเติมพอร์ตไง
อืม
พอร์ตนั้นก็ยังแตกอยู่นะให้เลยเจ้า <laughs> ร้องไห้เป็นวักเป็นเวเลยแต่พอร้องไห้เสร็จ10 นาทีให้หลังตอนนั้นคิดอยู่นะว่าจะเลิกดีไหม เลิกไปเลยดีไหมแต่10 นาทีให้หลังก็ยังนั่งมานั่งดูกราฟใหม่ มานั่งดูนะมันจะเอายังไงกับเราเนี่ยนั่งดูหน่อยเงี้ยตอนนั้นหนูก็เลยเลิกคิดไปนะอ๋อฉันน่ะเลิกไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นถ้าเลิกไม่ได้ก็คือยังไงก็ต้องสำเร็จ
อืม
อืมเพราะ
เลือกสำเร็จเท่านั้น
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าครั้งต่อไปเราเจอสถานการณ์อีกเราจะทำยังไงกับตัวเอง
เออ
เราจะมีการดึงตัวเองกลับขึ้นมายังไงหรือเราจะจัดการตัวเองยังไง
อืม
อย่างเงี้ยค่ะคิดตลอดเป็นคนคิดตลอดว่าจะเอายังไงมันผิดเพราะอะไร
เออ เหมือนอย่างน้องฟอยอ่ะคือแบบเหมือนเขาโดนมาเนี่ยเห็นไหมลูกมันไม่มีใครไม่เหมือนเรา มันมีทุกคนในนั้นเป็นธรรมชาติไม่ต้องไปแบบไม่หรือว่าซีเรียสหรือว่าแบบเฮ้ยนี่เราไม่สำเร็จไม่ค่ะคุณต้องเจอก่อนแล้วเพื่อที่คุณได้เรียนรู้เพื่อให้คุณได้ไปต่อเนาะ
มันโดนใช่ ใช่
เพราะว่าแล้วอย่างที่กี้บอกคืออะไรที่ทำแล้วไม่ work ก็อย่าทำ อะไรที่ทำแล้วมันดีก็ทำซ้ำแล้วเหมือนกี้เขาทำบอกว่าถ้าเนี้ยมันรวยเนี่ยน้องก็100%ไปเลยเนี่ยมันก็ได้อ่ะ
เจ้า
ก็แต่นะถ้าอย่างกี้เล่นอ่ะกี้ใช้ประสบการณ์ความล้มเหลวความพ่ายแพ้และการชนะทำให้เขาสามารถตัดสินใจที่จะวางหลอดได้ดีและเวลาสมมติ1,500 เหรียญเนี่ยเขาก็จะได้มา 1,500 ในหนึ่งรอบมันจะเป็น 3,000 แล้วพอเขาจะรอจังหวะนั้นอีกเขาก็ทำจาก 3,000 มาเป็น 6,000 พอ 6,000 ปุ๊บมาเป็นหมื่น พอหมื่นภายใน2 ทิศล้าน
มันทะยาน
ธรรมดา
ใช่
ทำได้
3,000ขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มทะยานนะ
ไม่ละมันง่ายละ
หนูนะ 3,000ขึ้นไปเริ่มง่ายละ
เริ่มง่ายละ
และมืออย่างเราเนี่ยฝึกไปชิ้นหนึ่ง <laughs> เข้าอีก3,000แล้ว
แล้วก็รอท่าเทนี่นะถ้าวันอื่นเนี่ยไม่ต้องเอาถ้าปัจจัยเนี่ยสนใจอะมันจำเต๋อเนี่ย ฮะมันก็จะได้เนาะอย่างเอ็มเนี่ยวนไปวันนี้มันสวยละ
อันนี้ pattern นี่เหมือนโคตรเกยวิเคราะห์เลยวิเคราะห์ดู EMA 5อะค่ะก่อนที่มันเห็นไหมมันห่างมันห่าง
EMM 5มันห่าง
มันห่างมันห่างไปว่ามันมีแรงกดเยอะเนี่ยมันห่างเงี้ย